เดี๋ยวพี่ record
ผมไม่มีเวลาว่างเล่นด้วยไหม
Genshin ละ มา วันนี้ขอ
ไปเลยพี่
ไม่เอาหย่อยละ เอ้ยวาคีระนี่เขาปั้นเนี่ยปั้นเอาโล่หนาใช่ป่ะ
ใช่พี่โลนะ
อ่ะขอแก้ขัดก่อน
ดาเมจไม่ต้องหรอกพี่
ขอแก้ขัด10 เม็ดก่อน เดี๋ยวก่อนพี่มีประวัติไหม
กลับ กลับมาอีกแล้ว
โอ้ดาบบุ๊บโอ้โหดาบบุ๊บดาบในตำนานมาก
มันไม่เปลี่ยนอ่ะพี่มันไม่ยอมเปลี่ยนอ่ะ
เฮ้ยสีทองสีม่วง อะไร ฟาลูซาน 42
พี่ส้ม พี่ มันไม่ยอมเปลี่ยนอ่ะมันไม่ยอมเปลี่ยนอ่ะ
ต้องเปิดต้องออกเข้าใหม่ปิด launcher ออกแล้วก็เข้าใหม่ก่อน
ไม่ต้อง restart เปล่า
restart เกม restart launcher ใหม่ด้วย
อ้าวแล้วผมทำแล้วมันไม่เห็นขึ้นหรอ
ขึ้นดิ
เดี๋ยวไอ้เสร็จแล้วแชร์ให้ดูเปิดกันเลย
ได้ คิดว่าจะให้พี่เดิมพันตู้อะไรหย่อยหรือว่า
ย่อยย่อยย่อยอยากเห็นตัวย่อยย่อยมัน
ได้อีกดีกว่าพี่
อ่ะเอาทีละฝั่งก่อนแล้วกันอีกฝั่งหนึ่งหย่อยก่อนอ่ะ เอาหย่อยก่อนหย่อย
เดี๋ยวเอยพี่อวยหน่อยไหมล่ะพี่ไม่อวยพี่ก็ไม่จำเป็นต้องเอาหรอก
ก็ไม่ ให้คีระพี่ไหม
โอ้ยคีระอย่าเพิ่งออกไม่มันถ้าคีระออกไม่มัน
คีระออกมันเลย
สักทีหกเลยคีระซีหก
ช่องหยุนโอ้
อ่า
สวย เออแหละ
ตัวกาก
โหช่องหยุนเต็มเลยเนี่ยกลุ่ม C เต็มเลยเนี่ยใช่ป่าวะถ้ากลุ่ม C เต็มฟารุซาน C อะไร C3 โอ้โห C3
ช่วงยนต์ตัวกากพี่
มันก็ไม่ได้กะหรอกก็ถ้าคนปั้นจริงมันเก่งนะ
ตัว ไม่ ตัวมันเกิดมาฆ่าตัวเองชัดๆจะเล่นทีมแช่แข็งก็ไม่เก่งทีม ทีมเมลก็ไม่ได้เก่งอะไรเลย
ไอ้สองตัวเนี่ย C6 อะเต็มแล้วเนี่ยอะสลับเป็นตู้ยาเอะอะ
ลองให้ชงหยุนมันถือดาบเล็กดูอะโกงแน่ ถ้ายกถ้าใช่ไปใช่เรื่องนะว่าชงหยุนดาบเล็กจะดีไหมดีดีกว่า
อย่าเอาคี
ชงหยุนแบบ
โอ้
ระมาเออ
ยคีระโอ้ยคีระไม่มาเอ้าชงโอ้ยหยุนจินโอ้ ไม่อยากให้มา
ดีแล้วพี่ที่ไม่ได้
โอ้
จะได้
ให้ได้สัก
ใกล้
ให้ได้เหรอสักครั้งหนึ่งขอสักตัวเถอะ
ผมอยากให้พี่ได้ย่อยก่อนแล้วค่อยเอาคีระ
โอ้
ดีกว่า
ยหย่อย
พี่เหมือนตอนอิโตะตอนนั้นผมก็เปิดเอาชินบุก็ได้
เนี่ย
อิโตะพี่ก็ต้องเป็นแบบผม
อิตัว อิโตตัวเล่นยาก
เออ ไอโตตัวเล่นยากต้องเป็นตัวที่แบบเป็นหินด้วยไงเออ มาเอาอีกสักหน่อย
เอ้ยแต่ถ้าพี่เปิด C6 ยังไงอิโตะก็จบให้พี่ได้ทุกอย่างอ่ะ
จริงไอโตนี้ก็เห็นเขาบอก46จบทุกคอนเทนต์เลย
อย่าเพิ่งคีระมาอย่าเพิ่งคีระมาอย่าเพิ่งคีระมา ไม่เอา
เว้ยมาแล้วเนี่ยสัมผัสได้เนี่ยกีฬา
ไม่ ไม่
มาแล้วมาแล้ว
เอาหยุดจีนมาหยุดจีนหยุดจีน
มาแล้ว
หยุดจีน
มาแล้ว
หยุดจีนหยุดจีน
กีฬา กีฬา
โอ้ยดาบ
เออสวย
ครับ
ไอดีลองพี่แค่10 โลครั้งเดียวก็ให้แล้วนะ คีระ
สวยสวยเลยนี่แหละ
โอ
พี่นานๆ
้ ตายฉันปาไปเท่าไหร่เนี่ยเกือบ30แล้วมั้งเนี่ย
ไม่ต้องหลุด rate ด้วยให้ตรง rate ให้ตรง rate
โอ้
<laughs>
โอ้อย่าพูดเดี๋ยวกันดิดางใจว่าจะไม่ได้เก็บถึงเทพน้ำก่อนแน่ๆไอ้คีระรีบออกมาเหอะ
เก็บทำไม
อุ้ย
แต่ไปก็
พี่ลองกดข้ามดูพี่ถ้าพี่ลองกดข้ามมันอาจจะลุ้นยากมันอาจจะลุ้นง่ายกว่า
ไม่ต้องออกอย่าออกเด็ดขาดอย่าออกเด็ดขาด
เออนี่มาแล้วเด็กคีระเออเด็กคีระตามที่ตัวต้องการ
สวย เอ้ยเอาC3เลยคีระC3
ดูดิความสามารถ C มีอะไรมั่ง
ไม่รู้แต่พี่ต้องซีไว้เยอะก่อน
โอ้โห
กระดาษเปล่า
เออเอาC3เลยพี่เออน่ะตรงน่ารักน่าเอาC6ไปเลยเออหน่อยมันตัวจากมัน
โอ้ C6 ก็โหดอยู่นะ
เออ
เฮ้ยสี่ก็ดีอยู่เหมือนกันเด็กความเสียหายสร้างความเสียหายไหม 200%เนี่ย
น้องน่ารักแบบ จริงจริงเอาจริงนะผมเคยเห็นนะคีระวิ่งทีก็แรงอยู่นะ17,000 20,000ประมาณนี้ก็แรงอยู่
มา
อ่า
อินซึมะเป็นตัวขึ้นชื่อว่าเบต้า
คือปฏิกิริยานะ เออเอาC4เลยพี่C4มันดีไง
โอ้ย มานะเดี๋ยวพี่ให้รอบนึงมาเดี๋ยวถ้าเกิดคีระออกC1ให้คือพี่ให้เลือกเดิมพันเลยอ่ะให้เดิมพันกับ C1เลยถ้าให้ก็ออกถ้าไม่ให้คือหยุดเออ
อ่ะโอเคเลยพี่
ฮะรอบเดียวต้องออกนะ ตู้ยาเอะนะ
ออกทองแน่ๆพี่
เอ้าทองอะไรวะ
มาแล้ว
ทองเฉย เดี๋ยวพี่ยาเอะไม่โกรธนะเดี๋ยวพี่ยาเอะไม่
มาแล้ว
ว่าอยากให้พี่การเทียบน้ำอ่ะ
โกรธนะ ถ้ายาเอะนี่คือตลกเลยนะ
หลุดหลุดพี่หลุดหลุด
เออนี่คีระ C1กูมาแล้วเนี่ย
เอ้ย
โอ้
เรียบร้อยหลุดเลท
เออ
ย
พี่มีการันตีแล้วพี่ มีการันตีแล้ว
โอ้ยมันทำไมดิลุก
เออพี่แต่พี่มีการันตีแล้วพี่มีการันตีแล้วดีแล้วดีแล้ว เออ
อืม
มาเดี๋ยวได้เก็บการันตีไว้แล้ว
ไม่ต้องสูดแล้วพี่เออพอใจแล้ว
พอใจแล้วพอใจแล้วโอเค ไป
ทีหนึ่ง
จบคลิปด้วยเดย์